สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวโอเร Channel สเปอร์ตกเป็นข่าวว่าปักป้ายราคาขายแฮร์รี่เคนเอาไว้สูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์แมนยูไนเต็ดจับตาดาวยิงทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเอริค เทน ฮากต้องการที่จะนำกองหน้าคนใหม่มายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลหน้าแต่ไก่เดือยทองปฏิเสธข้อเสนอที่เข้ามาหาเคนต่ำกว่าราคาที่ตั้งเอาไว้สูงมากเมื่อเทียบกับนักเตะจะมีอายุครบ สามสิบ ปีในเดือนกรกฎาคม เหลือสัญญาอีกเพียง สิบห้า เดือนเท่านั้น สัญญาปัจจุบันของเขาแฮร์รี่เคนจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่แหล่งข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าสเปอร์ได้เปิดการเจรจากับแฮร์รี่เคนเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ แฮร์รี่เคนเคยเป็นเป้าหมายสูงสุดของแมนซิตี้ในสองซัมเมอร์ที่แล้ว แต่การย้ายไม่เกิดขึ้นหลังสเปอร์ปฏิเสธข้อเสนอ ราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จากทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก ทางด้านแดเนียล เลวี ประธานสโมสรยังดื้อรั้นที่จะรั้งตัวแฮร์รี่เคนเอาไว้หลังซัมเมอร์ และยืนยันว่าเขาจะไม่ผ่อนปลนจากราคาที่ตั้งเอาไว้ แม้ว่าสถานการณ์สัญญาของแฮร์รี่เคนจะทำให้พวกเขาเสียเปรียบลงเรื่อยๆก็ตาม ตอนนี้แฮร์รี่เคนกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสเปอร์แล้ว โดยประตูของเขาในเกมชนะแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ ทำให้เขายิงประตูรวมได้แล้ว สองร้อยหกสิบเจ็ด ลูก รวมทุกรายการ เอาละครับสำหรับสเปอร์นะครับก็ตั้งราคาขายแฮร์รี่เคนเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับสำหรับเอริค เทน ฮากยังสนใจอยู่หรือไม่ ที่จะดึงกองหน้าคนนี้เข้ามาร่วมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนฤดูกาลหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ